ครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมสกายช่องไกเกมนะครับแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า The Joy of Creation นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับผมจะมาเล่นให้เคลียร์เกมนี้นะครับเอาฉากจบให้ท่านผู้ชมดูให้ได้นั่นแหละผมเลยไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับในคลิปนี้เพราะนั้นจะมีแต่เสียงพากย์ผมเท่านั้นจะจะพากย์แต่ละฉากให้ท่านผู้ชมฟังนะครับโอเคไปเราไปดูเลยดีกว่าตรงนี้เรากลับมาแล้วก็เหมือนกินกาแฟนะแล้วมันก็ขึ้นว่าฉันกำลังมองนายอยู่แค่นั้นนะครับแล้วเราก็เข้าไปในเกมกันแล้ววิธีที่ผมใช้นะครับคือเมื่อเปิดเกมมาเนี่ยผมจะเริ่มตามหาฟิวส์ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเอ่อไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะไม่โผล่มาแน่นอนนะครับตอนเริ่มต้นเกมแบบเริ่มต้นปุ๊บแล้วมันโผล่เลยมันจะเป็นอย่างนั้นแน่นอนคือมันจะให้เวลาเราแป๊บหนึ่งนะครับผมก็จะหาฟิวส์มาก่อนอันหนึ่งแล้วก็เป็นไปได้เนี่ยผมก็จะเอ่อตามหาฟิวส์อีกชิ้นหนึ่งทิ้งเอาไว้อย่างในตรงนี้นะครับผมเจอฟิวส์ทิ้งเนี่ยผมก็จะจำไว้ไม่อยู่ตรงนี้นะอีกอันหนึ่งแล้วผมก็เดินมาเช็คฟิวส์ครับไม่รู้ว่าผมเดินเช็คทำไมนะก็คือผมก็เดินมาเช็คว่ามันจะหมดตอนไหนนะหลังนั้นผมก็จะกลับไปดูครับผมจะเดินอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คอยกลับไปดูเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ไปครับผมก็เห็นตัวเฟรดดี้ครับอยู่ฝั่งซ้ายผมก็จะดูกล้องข้างๆก่อนว่ามีอะไรไหมแล้วก็จะเริ่มเดินออกไปครับโดยการส่องเนี่ยเราต้องส่องให้ถูกที่นะครับเราต้องดูว่ามันอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาเรานะครับเราต้องส่องให้ถูกท่านะหลังนะครับมันก็โผล่มาทีหนึ่งตรงกล้องกลางนั่นเองเหมือนมันจะโผล่ซ้ำที่เดิมนะผมก็จะเดินออกไปแล้วก็เปิดประตูปุ๊บหันซ้ายกดซ้ายปุ๊บก็ให้โดนทันทีเลยแล้ววิธีที่ผมใช้นะครับก็คือผมจะทำการดูกล้องแต่ละตัวก่อนครับว่ากล้องแต่ละตัวเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่าซึ่งตัวเราต้องรู้ปลอดภัยไหมก็คือ Foxy นะครับผมจะเลยจะดูกล้องไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นครับไฟก็กระพริบพอดีตอนที่เอ่อกล้องยังว่างเปล่าอยู่แสดงว่าปลอดภัยครับผมจะเดินเข้าไปเปลี่ยนฟิวส์เลยแบบนี้ครับหลังจากนั้นครับพอผมเสียฟิวส์ไปแล้วผมก็จะไปหยิบฟิวส์อันนึงการที่เรามีฟิวส์ติดมือไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะได้ว่าเวลามีเหตุการณ์อะไรเนี่ยเราก็สามารถใช้ฟิวส์ได้แบบกระทันหันนะครับโดยที่เราไม่ต้องรีบไปเดินวิ่งไปเก็บนะครับตรงนี้ผมพลาดนะครับเผลอไปส่องหน้ามันตรงๆนะคือผมเป็นคนที่สะบัดกล้องไวนะครับแล้วก็เห็นเฟรดดี้อยู่ตรงห้องกลางครับผมเลยจะไปส่องเฟรดดี้ก่อนแล้วก็กล้องขวาปล่อยไว้ก่อนนะเพราะว่าบอนนี่มันเพิ่งอยู่นะตัวฟ็อกซี่ก็นะก็คงจะไม่โผล่มาขนาดนั้นหรอกนะครับหลังจากเคลียร์เสร็จแล้วผมก็จะเดินเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนกล้องครับเปลี่ยนฟิวส์ตรงกล้องนะเพื่อที่จะกลับไปใช้กล้องเดิมได้ และตอนนี้ครับเรากำลังเจอปัญหาอันใหญ่หลวงครับนั่นก็คือเฟรดดี้เนี่ยอยู่ตรงกล้องนี้ซึ่งผมมีปัญหามาตั้งแต่ part แรกแล้วนะครับโดยผมนี้ผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไงครับผมจะเปิดหน้าต่างออกไปมันอยู่ขวากล้องครับมันเราหันซ้ายแล้วก็กดทันที ถ้าเกิดมันอยู่ขวาของกล้องให้เราหันซ้ายถ้าเกิดมันอยู่ฝั่งซ้ายของกล้องให้เราหันขวาแล้วครับเพราะว่ากล้องมันส่องมาทางกระจกของเราเนาะแล้วผมก็พายนะครับโดนมันต่อยกล้องโดนมันนี่ต่อยกล้อง สวย แต่ผมเช็คชัวร์แล้วนะครับว่า Foxy ยังไม่โผล่มาผมก็จะรีบเดินเข้าไปแล้วครับแล้วก็รีบเปลี่ยน แต่ผมเลือกที่จะเปลี่ยนอันนั้นตรงห้องโถงก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดห้องโถงของเราเนี่ยมันดับนะครับแล้วมันดับนานเนี่ยทำให้เรา game over ได้นะครับผมก็เลยเปลี่ยนนั้นก่อนแล้วก็รีบกลับไปเช็คกล้องที่ยังเหลือนะครับว่ามีอะไรไหมอะไรเงี้ยนะผมก็จะรีบไปหยิบฟิวส์อันใหม่ครับ แล้วผมก็เช็คกล้องต่อครับแล้วก็ไปเจอเฟรดดี้อยู่ตรงกล้องซ้ายอันเอง หลังจากกำจัดเฟรดดี้ไปแล้วนะครับผมก็มาตามหาฟิวส์เนาะแล้วก็รีบที่จะไปซ่อมกล้องขวานะครับ เห็นใช่ไหมท่านผู้ชมนั่นแหละครับมันคือชิก้าครับผมก็เพิ่งมาเห็นตอนนี้เหมือนกันเหมือนมันเป็นลางครับว่าชิก้าจะโผล่มานะผมก็เลย รีบจะเตรียมตัวรับมือกับชิก้านะครับ แล้วก็ส่องเฟรดดี้ไปก่อนหนึ่งที ต่อไปแล้วก็เข้าถึงหกโมงเช้าแล้วนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องไปถึง สิบสองนาฬิกานะครับถึงเราจะผ่านคืนนี้ไปได้นั่นเอง แล้วผมก็มาเจอฟ็อกซี่กับบอนนี่อยู่กล้องขวาครับเป็นอะไรที่โคตรเป๊ะเลยเกิดเมื่อกี้ผมไปจ้ากับบอนนี่ก็คือ ผมต้องรีบวิ่งไปซ่อม กล้องแล้วก็รีบกลับมา หาเจ้าฟ็อกซี่อีกทีนึงนะบอกก็เลยว่าเสี่ยงตายมาก แล้วผมก็เพิ่งนึกได้ครับว่าถ่านไฟฉายของผมเนี่ยมันหมดไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็เลยรีบตามหาฟิวส์นะครับเพื่อที่จะไปใส่กับไฟฉายใหม่นั่นเอง แต่ผมก็ลืมดูไปครับว่าห้องโถงกลางเนี่ยก็กำลังจะเดี้ยงเหมือนกันนะครับผมก็ดันไปใส่ของไฟฉายก่อนแล้วนะก็ไม่เป็นไร หลังนั้นก็ตามคาดแล้วครับห้องโถงไฟเริ่มจะกระพริบผมก็เลยรีบเช็คกล้องแล้วก็รีบไปตามหาฟิวส์นะครับเพื่อที่จะเอาไปซ่อมห้องโถงกลางนั่นเอง หลังเจอฟิวส์ปุ๊บผมก็รีบวิ่งที่จะไปซ่อมเลยนะครับเพราะว่าผมใช้เวลาหาไปนานมากๆที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมันคือการตัดต่อนะครับทำให้มันสั้นลงนะ และใช่ครับเมื่อกี้เจ้าตัวชิก้าโผล่มาแกล้งผมอีกแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบสัญญาณบอกแบบชัดเจนมากๆว่ามันเดี๋ยวมันจะโผล่มาแล้วนะครับ ผมก็เลยแบบนั่งเสียวตลอดเวลาว่ามันจะโผล่มาตอนไหนนะ หลังจากกำจัด Foxy เสร็จครับ เฟรดดี้ก็ยืนอยู่ข้างๆเลย ผมรีบรีบวิ่งเข้าไปเปิดแล้วก็ส่องปุ้มเรียบร้อย จากนั้นผมเลยลองหาฟิวส์สักหน่อยครับ เผื่อจะเจอฟิวส์อีกอันนึง เพื่อที่จะเตรียมตัวไว้ แล้วกลับมาเช็คกล้องเหมือนเดิมครับ แล้วผมเช็คจากกล้องซ้ายนะครับ แล้วก็เจอครับ แต่ว่าผมดันไปมองมันเฉยเลย คือผมนึกว่าเป็นเอ่อเฟรดดี้มันเลยหันไปมองมาเลยตรงๆนะครับ ก็เรียบร้อยเลยกล้องก็เลยเดี้ยง แต่ก็ยังไม่เจอ Foxy ครับ ก็ยังดี Foxy อยู่ตรงนี้นะ หลังจากนั้นครับ เรามาเจอกับเฟรดดี้ข้างนอกบ้านอีกแล้วนั่นเอง จุดปัญหาเก่าของผม แต่ว่าครั้งนี้มันไม่ใช่ปัญหาผมแล้วครับ ผมไม่เปิดไปก็ปุ้มทีเดียว แบบเชี่ยวชาญนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาซ่อมกล้องกลางครับ และเฟรดดี้ก็อยู่ข้างนอกบ้านครับ แต่สิ่งที่มาใหม่ก็คือชิก้าครับโผล่มาพร้อมกันเลย ผมไม่รีบกำจัดเฟรดดี้ก่อน แล้วก็ไปตามหาคัพเค้กของชิก้าต่อครับ แล้วผมก็เจอฟิวส์ครับ แต่ผมลืมว่าผมหยิบฟิวส์ไว้อยู่แล้ว ผมเลยหยิบเพิ่มไม่ได้ครับ มันเลยเสียเวลาไปมากๆ ผมก็เลยรีบหาไปกำจัด แล้วก็เจอครับ แล้วก็ปุ้งทีเดียว แล้วก็รอดจากชิก้ามาที่เรียบร้อยครับ แต่ว่าไฟห้องโถงก็กระพริบพอดีครับ ผมเลยรีบวิ่งไปซ่อม แล้วก็รีบกลับมานะครับ จากนั้นตรงห้องกลางครับ ก็ได้เจอกับฟ็อกซี่แล้วนั่นเอง จากนั้นผมก็นึกพึ่งได้ครับว่าผมลืมหยิบฟิวส์นั่นเอง ผมก็เลยรีบวิ่งมาเพื่อจะหยิบฟิวส์นะครับ แล้วก็พอดีครับไฟฉายผมแบตหมดพอดี ผมก็เลยทำการชาร์จเข้าไฟฉายเลยครับ หลังจากนั้นครับ แล้วก็มาเจอกับเฟรดดี้ตรงห้องกลางแล้วนั่นเอง ท่านผู้ชมเห็นตัวมุมขวาใช่ไหมครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักอย่าง ผมแอบคิดไว้นะครับว่าอาจจะเป็นตัวที่คอยพูดกับเรานะครับ แล้วก็คอยแอบมองดูเราอยู่ แต่ว่ามันเผลอโผล่ให้เราเห็นนะครับ อันนี้แค่แค่เดาอะนะ แล้วก็เจอฟิวส์ครับผมเลยหยิบฟิวส์ติดไว้ตรงมือก่อนเลยนะครับ อุ่นใจที่สุดและเวลามีฟิวส์ จากนั้นก็เจอฟ็อกซี่ตรงกล้องด้านซ้ายครับ ก็เลยฉีดใส่ตามันจนกว่ามันจะไปนะครับ จากนั้นชิก้าก็มาต่อครับ โอ้โห ยิ่งผ่านไปนานๆมันก็ยิ่งถี่ขึ้นครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถี่ขึ้นจนขนาดแบบขั้นที่ว่าเอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ครับว่าทำไมถึงทุกครั้งที่ชิก้าโผล่มาแล้วไปเนี่ย ทำไมมันถึงต้องแบบห้องโถงไฟจับอยู่ด้วยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น timing ของมันหรืออะไรอะนะ จากนั้นก็เปิดตู้ข้างๆครับ แล้วก็เจอฟิวส์ชิ้นหนึ่งนั่นเอง ถ้าสังเกตครับสภาพห้องจะเริ่มแบบดูโทรมๆขึ้นแล้วนะครับ หลังจากผ่านไปเรื่อยๆนะ ตามสไตล์ของ The Joy of Creation เลยนะครับ นั้นกลับมาเช็คกล้องครับ แล้วก็ไปเจอมาอีกทีตรงกล้องด้านนอกครับ จากนั้นนะครับ ถึงเฟรดดี้ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ปลอดภัยอยู่ดีครับ เพราะยังเหลือฟ็อกซี่อยู่นั่นเอง ผมก็ลองมาเช็คกล้องครับว่าฟ็อกซี่อยู่ตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็เจอตรงห้องซ้ายพอดีเลยครับ หลังจากนั้นครับตรงห้องซ้ายครับ ผมเผลอหันกล้องเร็วเกินไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ กล้องแตก ผมก็เลยเริ่มหาฟิวส์นะครับ เพราะว่าฟ็อกซี่มันไปแล้วครับ มันก็เลยปลอดภัยแล้ว ผมก็เลยรีบวิ่งไปซ่อมกล้องนะครับ ให้เร็วที่สุด ซึ่งตอนนี้เราเหลือเป็นแค่เฟรดดี้ตัวเดียวนะครับ ถึงเราจะจบเกมนี้ได้นะ ผมก็เจอครับตรงห้องซ้ายนั่นเอง และชิก้าก็เหมือนกำลังจะโผล่มาพอดีครับ ผมเลยรีบวิ่งไปส่องนั่นเอง มันบ้าอะไรวะน่ะ ใจเย็น ใจเย็น มันจบแล้ว มันจบแล้ว แต่นั้นประตูตรงกลางก็เปิดออกครับ เอ่อ ฮัลโหล ผู้สร้าง นายกำลังเข้าใกล้แล้ว ได้ไง เราเนี่ยเป็นไปได้ยังไง ช่องทาง เส้นทาง ฉันสามารถเห็นได้ ถึงจุดจบ
What
แกเป็นตัวอะไร
What does that even
แล้วก็ไม่หมายความว่า แล้วนายล่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป ผ่านแล้วโว้ โอ้ย โอ้ ผ่านแล้ว โอ้โห โอ้ my god เอ่มขออนุญาตพูดได้หนึ่ง <coughs> กูอัดแล้วใช่ไหมกูอัดอยู่ใช่ไหม โอเค อัดอยู่นะ <laughs> โอเค เอ่อ คลิปนี้ท่านผู้ชมไม่ได้เห็นกล้องนะ เพราะว่าผมไม่ได้ set up กล้องนะ คือผมกะว่า เอ่อ จะมาลองเล่นดูว่าผมจะสามารถพิชิตไอ้บ้านี้ได้หรือเปล่า สุดท้ายผมก็พิชิตได้ครับ โอเคก็ <laughs> หลังจากนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ